ไอศครีมเนื้อละมุนที่กำลังถูกบีบลงในถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พร้อมโรยหน้าด้วยเครื่องปรุงอย่างต้นหอม ไข่และเนื้อสัตว์ชิ้นเล็กๆ คือหน้าตาของไอศครีมรสชาติ Cup Noodles ที่ทางพิพิธภัณฑ์ Cup Noodle Museum ในเมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นคิดค้นขึ้น ไม่เพียงแค่ดูแล้วเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้น แต่คาฮาระซูซูกิ พนักงานประชาสัมพันธ์ของพิพิธภัณฑ์ยังอธิบายว่าไอศกรีมรสชาติใหม่ใช้ผงซุปชนิดเดียวกันกับการทำ Cup Noodles ทำให้ไอศครีมมีรสชาติทั้งเค็มและหวาน จนหลายคนที่ได้ชิมลังเลใจที่จะเรียกสิ่งนี้ว่าของหวาน การคิดนอกกรอบเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เช่นเดียวกับโมโมฟุกุอันโดะผู้คิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จากการเปลี่ยนข้าวสาลีที่อเมริกาให้มาในช่วงสงคราม ให้กลายเป็นราเมงที่เติมน้ำร้อนเพียงไม่กี่นาทีก็สามารถรับประทานได้ ไม่นานมานี้ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียวได้ลองนำข้าวญี่ปุ่นมาใช้เป็นฐานของพิซซ่าแทนการใช้แป้งโดซึ่งแม้หน้าตาจะไม่ต่างจากพิซซ่าทั่วไป แต่เมื่อได้กินเข้าไปก็จะรู้ว่านี่คือพิซซ่าที่มีเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น
あの日本人はそのアレンジがすごく得意だと思います。
ด้านซาชิเอะโอยามะ ผู้จัดการแผนกนวัตกรรมอาหารของร้านพิซซ่ากล่าวว่า คนญี่ปุ่นมีความคิดสร้างสรรค์และไม่เคยหยุดอยู่กับที่ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมีรสชาติใหม่ๆขึ้นมาเสิร์ฟบนจานอาหารของญี่ปุ่นอยู่เสมอ ภัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน